สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูโจ๊กอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ครั้งนี้ที่เราพบกันก็จะเป็นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นั่นเองค่ะ สำหรับเนื้อหาในครั้งนี้ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพลงกล่อมเด็กนั่นเอง เพลงกล่อมเด็กหมายถึงเพลงที่ใช้ร้องกล่อมเพื่อให้เด็กเนี่ยได้นอนหลับไวขึ้น เพราะว่าบางทีเนี่ยเด็กๆงอแงไม่ยอมนอน นอนหลับยาก พอได้ยินเสียงเพลงกล่อมเข้ามาปุ๊บ จากที่งอแงไม่ยอมนอน จู่ๆก็พลอยหลับไปเลย แน่นอนค่ะว่าเพลงกล่อมเด็กเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปตามแต่ละภาค มีทั้งภาคเหนือ อีสานกลาง แล้วก็ภาคใต้ ซึ่งแต่ละที่ก็จะมีทำนอง มีเนื้อร้องที่ไม่เหมือนกัน แล้วแต่ท้องถิ่นใครก็ท้องถิ่นมันนะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็ได้คัดเลือกเพลงกล่อมเด็กมาให้เด็กๆได้ทำความรู้จักกัน หรือบางทีเนี่ยรู้จักอยู่ละ แต่มาทบทวนนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดกี่เพลง เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันค่ะ เพลงแรกนะคะก็คือเพลง จันเอ๋ยจันเจ้า นี่ อันนี้คือเพลงที่หนึ่งนะคะ จันเอ๋ยจันเจ้า เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนว่ามีเพลงอะไรบ้างเนาะ เพลงแรกผ่านไป ต่อไปเพลงที่สองค่ะ เด็กๆเปิดไปงานตามได้เลยนะคะ เพลงที่สองก็คือเพลง นี่ เห็นนกน้อยตัวสีเหลืองนี่ใช่ไหมคะ คือเพลงนกขมิ้นค่ะ เพลงที่สามก็คือเพลง เดือนหงาย เพลงที่สี่คือเพลงนกกาเหว่า และหน้าสุดท้ายนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าหลังสุดเลยลูก หน้านี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่คุณครูนะคะ ให้เด็กๆสแกน คิว อาร์ Code คิว อาร์ Code คืออะไร นี่ค่ะที่คุณครูวงกลมสีแดงไว้ให้เด็กๆดู ก็คือ คิว อาร์ Code นะคะ เด็กๆสามารถใช้โทรศัพท์ส่องไปที่ คิว อาร์ Code ในใบงานของเด็กๆ แล้วก็มันจะมี YouTube เด้งขึ้นมา ก็อ่าน อ่านแล้วก็ฟัง ฟังเพลงเหล่านี้ เราก็ซึมซับไปนะคะ แล้วเด็กก็เลือกมาหนึ่งเพลงที่ชอบที่สุด เพลงไหนก็ได้นะคะ แค่หนึ่งเพลง สมมุติน้องชอบเพลงนกขมิ้น น้องชอบเพลงนกขมิ้นก็คือเพลงนี้ใช่ไหมคะ น้องชอบเพลงนี้น้องเลือกละ น้องก็อัดคลิปค่ะ อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูนะคะ ตอนที่น้องเนี่ยกำลังร้องเพลงนกขมิ้น หรือบางคนร้องเพลงไม่เก่ง น้องก็อ่านก็ได้นะคะ ส่งมาให้คุณครูในกลุ่มไลน์ชั้นป สาม ของเราเลยค่ะ คุณครูก็จะแปะหน้าตาของแต่ละเพลงไว้ให้แล้วนะ นี่อย่างเพลงจันเอ๋ยจันเจ้า หน้าตาของคลิปก็จะเป็นแบบนี้ หรือเพลงเดือนหงาย หน้าตาของคลิปก็จะเป็นแบบนี้ หรือเพลงนกขมิ้น หน้าตาของคลิปวิดีโอก็จะเป็นแบบนี้ รวมถึงเพลงนกกาเหว่า หน้าตาของคลิปก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้าสมมุติเด็กๆไม่สามารถสแกนได้นะลูก เด็กๆก็พิมพ์หาใน YouTube ใน Google ด้วยชื่อเพลง แล้วก็กดเข้าไปฟังได้เลยนะคะ พลิกไปหน้าแรกสุดเลยลูก นี่ หน้าแรกสุดที่เป็นเพลงจันเอ๋ยจันเจ้า ลองอ่านคำสั่งด้วยกันนะคะว่าคุณครูเนี่ยให้ทำอะไร ตรงนี้ค่ะ คำชี้แจง ให้นักเรียนคัดลายมือ ตัวบรรจง เต็มบรรทัด ตัวบรรจงเต็มบรรทัดหมายถึงอะไรคะลูก ตัวบรรจงก็หมายถึงให้เขียนแบบเป็นยังไง ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เขียนอย่างตั้งใจใช่ไหมคะ เขียนให้สวยๆเลย เต็มบรรทัด บรรทัดดูยังไง ก็นี่ไงคะ บรรทัด เขียนให้เต็มบรรทัดเลย อย่างเช่นกอไก่ น้องก็เขียนกอไก่ อย่างเงี้ย ให้เต็มบรรทัดแบบนี้ ไม่เอาแบบนี้นะ ไม่เอาแบบนี้นะ แต่จะเอาแบบนี้ค่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าเต็มบรรทัด แล้วยังไงต่อคะ ให้คัดลายมือเนาะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัด เพลงกล่อมเด็กต่อไปนี้ พร้อมวาดรูประบายสี ประกอบเพลงให้สวยงาม นั่นก็หมายความว่าอย่างแรกเนี่ย น้องจะต้องคัดลายมือก่อน เห็นช่องว่างทางนี้ที่คุณครูเนี่ยได้ทำไว้ให้ใช่ไหมคะ น้องก็คัดเนื้อเพลงนะคะ มาใส่ให้จบเพลงเลยนะคะ พอจบแล้ว คุณครูก็จะให้น้องวาดภาพประกอบเพลงตามจินตนาการ ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะมาวาดได้ เราก็ต้องมาหัดอ่านก่อนใช่ไหมคะ ว่าเพลงนั้นๆเนี่ยเขาพูดถึงอะไรบ้าง อ่านไปพร้อมๆกันก็ได้นะคะ จันเอ๋ยจันเจ้า จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดง ผูกมือน้องข้า ขอช้างขอม้า ให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั้ง ให้น้องข้านอน ขอละคร ให้น้องข้าดู ขอยายชู เลี้ยงน้องข้าเถิด ขอยายเกิด เลี้ยงตัวข้าเอง เห็นไหมคะ คำศัพท์แต่ละคำยากไหมลูก ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆสามารถสะกดไปทีละตัว แล้วก็หัดอ่านเองได้ แล้วถ้าเด็กๆชอบเพลงนี้ ก็ไปฟังใน YouTube ในแบบที่เขาร้องเป็นเพลงก็ได้นะคะ เสร็จแล้วอ่านเรียบร้อย คัดในแต่ละช่องเรียบร้อย น้องก็อย่าลืมมาวาดภาพในช่องนี้ให้เรียบร้อยนะคะ จะวาดอะไรก็ได้แต่ขอให้เกี่ยวข้องกันกับเนื้อเรื่องเนาะ เกี่ยวกับเพลงนะคะ เพลงแรกผ่านไปแล้วค่ะสำหรับเพลงจันเอ๋ยจันเจ้า ไม่ยากใช่ไหม งั้นคุณครูไปเพลงถัดไปเลย เพลงถัดมาคือเพลงอะไรคะลูก เพลงนกขมิ้น นี่ชื่อชื่อเพลงอยู่ตรงนี้นะคะ นกขมิ้น อ่านพร้อมกันนะ เจ้านกขมิ้น เหลืองอ่อนเอย ค่ำแล้วจะนอนที่ตรงไหน จะนอนไหนก็นอนได้ สุ่มทุม พุ่มไม้ ก็เคยนอน ลมพระพายชายพัดมาอ่อนอ่อน เจ้าเคยจร มานอนรังเอ่ย อันนี้คุณครูพาหัดอ่านนะคะ แต่ถ้าน้องอยากไปฟังเป็นเพลงเพราะๆน้องก็ไปฟังใน YouTube เนาะ คุณครูอาจจะไม่สามารถเปิดในคลิปได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะ <laughs> เหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ พออ่านเสร็จปุ๊บ น้องคัดเนาะ น้องคัดในนี้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูเป็นตัวอย่าง เห็นน้องก็เขียนไป นก ขมิ้น นี่แบบนี้ นึกออกไหมคะ แล้วก็คัดแบบนี้ค่ะ จนไปจบเพลงเลย แล้วก็วาดภาพประกอบเพลงตามจินตนาการได้เลยนะคะ ไปเพลงที่สามต่อเลยค่ะ ไม่รอช้า เพลงที่สามนะคะ มีชื่อว่าเพลง เดือนหงาย เดือนเอ๋ยเดือนหงาย ดาวกระจายทรงกลด อุ้มเจ้าใส่ขึ้นรถ อุ้มเจ้าขึ้นใส่รถ ว่าจะพาไปชมเดือน พิศแลดูดาวไป ดาวก็ไม่งามเหมือน พิศแลดูเดือน เหมือนนวลอุแม่นาง จบเนื้อเพลงแล้วก็อย่าลืมมาคัดทางฝั่งขวามือตรงนี้ด้วยนะคะ ถัดไปเลย คัดเสร็จเรียบร้อย วาดภาพประกอบเพลงตามจินตนาการ ระบายสีตกแต่งให้สวยงามด้วยนะ เพลงสุดท้ายค่ะ คุณครูเชื่อว่าเพลงนี้เด็กๆหลายคนเนี่ยจะต้องคุ้นเคยแน่ๆเลย นั่นก็คือเพลง นกกาเหว่า ใครอ่านได้นะคะ เด็กๆอ่านตามเลย ใครที่ยังอ่านไม่ได้ เด็กๆก็ฟังก่อน แล้วก็ค่อยหัดอ่านตามทีหลังได้นะคะ เพราะนี่คือวิดีโอเด็กๆสามารถย้อนกลับไปอ่านไปฟังได้ทุกเมื่อเลย มาดูบรรทัดแรกกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม เจ้านกกาเหว่าเอ๋ย ขอโทษด้วยนะคะเด็กๆ ตรงนี้คุณครูพิมพ์สลับกันค่ะ จะต้องเขียนว่าไข่ไว้ให้แม่กาฟักนะคะ บรรทัดถัดไปค่ะ แม่กาก็หลงรัก คิดว่าลูกในอุทร คาบเอาข้าวมาเผื่อ คาบเอาเหยื่อมาป้อน ถนอมไว้ในรังนอน ซ่อนเหยื่อมาให้กิน ปีกเจ้ายังอ่อนคลอแคล ท้อแท้จะสอนบิน พาลูกไปหากิน ที่ปากน้ำพระคงคา ตีนเจ้าเหยียบสาหร่าย ตีนเจ้าเหยียบสาหร่าย ปากก็ไซ้หาปลา กินกุ้ง กินกั้ง กินหอย กระพังแมงดา กินแล้วก็โผมา จับที่ต้นหว้าโพธิ์ทอง เป็นยังไงคะ คุ้นๆกับเพลงนกกาเหว่าไหมเอ่ย อืม หลายคนอาจจะกำลังตอบว่าคุ้นค่ะ คุ้นครับอยู่ใช่ไหมคะ แต่ใครที่ไม่คุ้นก็ไม่เป็นไรนะลูก เรามารู้จักไปด้วยกันเลย พออ่านจบแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมมาคัดลายมือที่ฝั่งขวามือตรงนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ ให้วาดภาพประกอบเพลงตามจินตนาการ เด็กๆก็สามารถที่จะขีดเขียนวาดภาพอะไรในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้ตามจินตนาการเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะตกแต่งระบายสีให้สวยงามค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ คุณครูเนี่ยก็ขอชมเชยค่ะสำหรับเด็กๆที่ตั้งใจทำกระทงมาส่งคุณครู น่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบใจนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ